เกมนี้เกมเก่านะครับบอกเลยน้าแมวเคยเล่นมาแต่นานมากๆแล้วจนจำไม่ได้แล้วอันไหนแพงอันไหนอะไรเนี่ย อืม สี่พันห้าสิบ ครับโอ้โห มาทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับอยู่กับน้าแมวปั่นแตกอีกแล้วนะครับเช่นเคยเลยกับสล็อตของค่าย พี จี นะครับโอ้โหเกมนี้ชื่อเกมว่าอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองนะครับส่วนภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Jewel Po Popolity อะไรสักอย่างนะนะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเออไม่เป็นไรครับไปกันเลยนะจำแค่ภาพก็พอครับเดี๋ยวน้าแมวขึ้นให้ทางซ้ายบนนะถ้าเกิดชอบแล้วก็อยากลองเล่นก็ตามมาได้นะมา ทุนเก้าร้อยนะครับลองเปิดไปเบาๆก่อนไม้ละสิบนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันขอลอง test ระบบก่อน เกมนี้เกมเก่านะครับบอกเลยน้าแมวเคยเล่นมาแต่นานมากๆแล้วจนจำไม่ได้แล้วอันไหนแพงอันไหนอะไรเนี่ย สี่พันห้าสิบครับโอ้โห มาถึงก็เอาเลยเหรอ มาถึงก็เอาเลยเหรอ กระดิ่งเต็มๆอย่างนี้แตกหนักขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหดูดิ แล้ววายเต็มๆแบบนี้จะเท่าไหร่ครับเนี่ย สองพันนะอุ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเกมเนี้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยอืมแล้ว free spin โอ้โหขาดตัวเดียว ขาดตัวเดียวหรือมาแล้วเฮ้ยมาว่ะสามตัวก็เข้านะ สามตัวก็มานะ เฮ้ยเอาเว้ย เจ็ดหมุนนะครับ ตอนนี้คืออะไรอะ K กับ Y เอาเริ่มอะไรก็ไม่รู้นะ ทำไมไม่เคยได้นะครับ free spin เกมนี้ อันนี้คืออะไรครับ เป็นตัวเหมือนตัว K ป่ะโอ้โหสัญลักษณ์มาก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง K อ๋อ K เปลี่ยนเป็น Y ครับ โอ้เข้าใจแล้วครับอันนี้ Y มาแบบนี้ก็เต็มเต็มไปดิโอ้โหดู เต็มเต็มไปดิ ถึงจะไม่มีคูณนะครับแต่เฟี้ยวแน่นอนครับบอกเลย ไม่มีคูณแต่เฟี้ยวแน่นอน แล้วดู Y เต็มเต็มแบบนี้เลยโอ้โหเต็มเต็มแบบนี้เลยครับ เต็มเต็มเลยนะ หกแปดสี่ครับสวยงามมากสวยงามมาก แต่เสียงเพลงในมึงนี่แปลกๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังเนี่ยปงปังปงปังเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบหกครับแต่ ไม่เยอะเท่ากับเล่นเองปะเออน้าแมวรู้สึกเล่นเองน่าจะเฟี้ยวกว่าปะอืมเดี๋ยวรอไม้สุดท้ายก่อน ไม้สุดท้ายก่อนหรือเปล่า สี่พันสองโอ้โหว่าแล้วแม่งต้องรอไม้สุดท้ายจริงๆครับ ยิ่งไม้ไปหลังๆนี่ยิ่งหนักอืมโอ้โหแล้วดูมีแต่ทองมีแต่เงิน แจ่มๆไปนะห้าพันเก้าครับโอ้โห ทำไปเล่นไปว่ะ ได้เล่นว่ะไม้ละสิบเองนะเออ นี่นะแมวไม่ได้ขึ้นไม้เลยนะครับไม้ละสิบเรายาวๆเลยอ่ะอืมแจ่มอยู่นะเออ แล้วเข้าอีกแล้วครับโอ้โหมา ขออีกสักทีนึงเอาให้จดเอาให้จำเอาให้ลืมโลกไปเลยครับมา น้ำเต้าว่ะ น้ำเต้าเปลี่ยนเป็น Y ว่ะ แล้วน้ำเต้ากับ K เนี่ยอันไหนจะออกบ่อยกว่ากัน ไม่รู้แต่น้ำเต้ามาก่อน โอ้โหแล้วดูมาแล้วสามตัวครับ ขอหน่อยวะ Y มาครับสวยๆ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับโอ้โหมีสัญลักษณ์เหมือนเหมือนเหมือนทองด้วยนะ ห้าร้อยยี่สิบสามครับ อันนี้ยังเหลืออีกตั้งสี่ไม้นะ จำไว้เลยครับ ยิ่งไม้เหลือน้อย ยิ่งแตกหนักครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ โอ้โห สวยๆไปเลยนะแม่ หวานเจี๊ยบไปเลยครับ อันนี้น้าแมวจะข้ามหน่อยนะ เพราะแบบ มันชิวๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นไม้สุดท้ายกันดีกว่า เออ เออ ลุ้นไม้สุดท้ายกันดีกว่าครับ อื้อหือ ห้าร้อยเก้าสิบแปดเห็นไหม มัน มันชิว มันชิว ไม้สุดท้ายนี่ขอเบิ่มๆนะ ขอเบิ่มๆ free spin บวกหนึ่งด้วยครับ สวยๆไปเลย อื้อหือ สองพันเจ็ดครับ โอ้โห เริ่มไม่ เริ่มไม่น้อยแล้ว เริ่มไม่น้อยแล้ว free spin บวกหนึ่งไปครับ สวยๆครับ โอ้โห ดูลั่น ลั่นแจ๊จีเจ็ดร้อยวัต ทำไมมันน้อยกว่าเดิมวะ มาบวกหนึ่งไปครับ สวยๆป่ะ มา ดูกันยาวๆ ดูกันยาวๆ เออ ลุ้นไปหนึ่งพันหนึ่งครับ โอ้โห ยัง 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 แต่มีสองหมื่นแตกแน่นอนมาสุดท้ายแบบนี้ มาแน่นอนครับ โอ้โห เท่าไหร่ครับ แปดร้อย วัต ทำไมมันไม่เยอะเหมือน เหมือนครั้งที่แล้ววะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มา กำไรก็คือกำไรเนาะ โอเคครับ เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับสล็อตอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ถ้าเล่นกันยืดๆกว่านี้นะแม่ว่าน่าจะมีหลักหลากหลายอยู่อ่ะ เออ ใครอยากลองเล่นเกมนี้ครับ ลิงก์ใต้คลิปจัดมาได้เลย วันนี้น้าแมวไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ